ป๊าดพี่น้อง งามคักอีหลีครับ โอ้ยบ่แพงมันเปิดบ่แพงเลยครับพี่น้อง บ่แพงบ่แพง โอ้ยงัวตัวนี้ไหมมากล้องเหรอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮามาพ้อ ดงงัวงามครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวครับไสล่ะเจ้าของฟาร์มเพิ่นอยู่ไสล่ะ เจ้าของคอกเพิ่นอยู่ไสล่ะ โอ้เจอแล้วครับสวัสดีครับ ครับโอ้งัวตัวนี้งามคักเลย ป๊าดพี่น้อง งามคักอีหลีครับ พ่อนี่ ลูกพ่ออะไรครับนี่ครับนี่
ลูกบักบางอย่างก็จอย
โอ้ลูกล็อกโค อ๋อ เบิ่งครับพี่น้องครับเนื้อหนังมาสูง สูงนี่ก็ผมว่าร้อยหกสิบขึ้นเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อ ไม่มีลูกไหมครับนี่ท้องไหมนี่
สมแล้ว
สมสมตัวไหนไหมครับ
สมบักกัน
อ๋อ เค เอฟ สามหนึ่งเรนแลมโบ โอ้ยงามคักงัวตัวนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ย แดงคักงามคักเนื้อหนังมาเต็มเลย เบิ่งเงาหางครับพี่น้อง ท้ายขา ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดบ่ครับนี่ เปิดบ่หรือว่าจังไดครับ อ๋อยังไม่ได้เปิดเนาะไว้เบิ่งลูกมันเนาะ ป่าครับ ครับมาเบิ่ง มีตัวใดอีกครับนี่
เบิ่งทางใน
ครับเบิ่งทางในเนาะ อู้ครับพี่น้อง งัวเพิ่นไหมพี่โตงาม อู้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้นี่ก่อนครับนี่ โอ้ย แม่นี่บน ร้อยหกสิบห้าขึ้นพุ่นบ่นี่
สมแล้วติดแล้วได้สี่ห้าเดือนแล้ว
ป้าทองสี่ห้าเดือน โอ้ โอ้สิเบิ่งเป็นตัวโตไปเด้อบัน โอ้ยตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ก็งาม โอ้ พ่อไหนนี่ครับนี่
ว่าบัก
โอ้ เค เอฟ สามหนึ่ง ลูก เค เอฟ ป๊าด
มานี่มานี่เข้ามามานี่เร็ว
แพรวพราวซื้อแพรวพราว ตัวเมียพร้อมตัวนี้
เนี่ยมันนี่ลูกมันเฮียมันนี่เร็ว้
โอ ย
เร็วเร็วกินกล้วยเร็ว
จักเดือนแล้วครับนี่
ห้าเดือน
ห้าเดือนงัวห้าเดือนใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ยตัวนี้ งามคักขนาดเลยครับ เออ ตัวนี้เปิดวะครับนี่ เปิดเปิดสิบสอง ต่อรองได้เนาะ เปิดเพิ่นเปิดอยู่แล้วครับนี่ตัวนี้ครับผู้ใดมักนี่ มาเบิ่งถึงคอกเลยครับอ่าคอกอยู่อำเภอเมืองสามสิบครับใกล้ๆนี่ครับ บ้านหนองขอนครับผม อู้ยงัวเพิ่นงามคักอีหลี อุ้ยหมักน้ำเด้หันมีเงินยันอดใจไว้ไหวอยู่ ตัวนี้ อุ้ยหูพร้อมลึงคนพร้อมครับ จับได้พร้อม อ๋อ หัวเพิ่นไหม อุ้ยหูครับครับ ปานมีตัวใดอีกครับนี่
คนอยู่ข้างในข้างในคอกข้างใน
โอ้ ครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
ลูกประกัน ที่ไหว้
โอ้ลูกซีไว้
ที่ไหว้ตอนนี้เป็นตัวผู้
โอ้ลูกซีไว้ตัวผู้อันนี้จักเดือนครับเนี่ย
ทำงานก็ตอนนั้น
ห้าเดือนคือกัน โอ้ตัวนี้ ก็งามเหมือนกันครับนี่ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ใดครับนี่โอ้ย โอ้ยงัวเพิ่นคือหูแท้วะ
มีไป
จับได้
สามสามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่นนะพี่น้องผู้ใดสนใจครับนี่เอาไปเลี้ยงงัวประมาณห้าเดือนกว่าๆครับ สวยงามครับโอ้ยสามหมื่น โอ้ยบ่แพงมันเปิดบ่แพงนะครับพี่น้อง บ่แพงบ่แพง โอ้ยงัวตัวนี้ไหมมากล้องเหรอ เฮ้เล่นกล้องนะครับนะครับโอ้ยพี่น้อง บ่แพงครับสามสิบนี่ครับ
เราจะเปิดกว้างข้างในได้
โอ้
เปิดกว้างข้างใน
ตัวตัวนี้นะครับตัวนี้นี่พ่ออะไรนี่ผสมอย่างครับ
ผมตาเลือด
กาเลส เค เอฟ หกแปด โอ้แยกเพศพร้อม โอ้ยจักเดือนแล้วครับนี่
นะ
ผ่านรอบแล้วเนาะผ่านรอบแล้ว
แล้ว
โอ้แยกเพศพร้อม ป๊าดงัวงามมากเลยเนาะ
มาไปเปิดกว้าง
ไปพี่น้องมาเนี่ยไปเบิ่งอีกคอกนึงครับอุ้ยงามครับครับงามงามงามตึกตัวงามเลย ครับอุ้ยบักอุ้ยกักแต่ว่าไปพี่น้องไปเบิ่งอีกคอกนึงครับ ป๊าดมาปอดงัวงามแล้วมื้อนี้ อุ้ย มักหลายเด้ผมนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกคอกนึงครับ อุ้ย อ่าเพิ่นล้อม ว่าให้ยุ่งเขาอย่างดีเลย ว่าให้แมงไม้เขาอ่ะช่วงนี้มัน หลังจากลัมปีสกินก็ ล้อมไว้เลย โอ้ครับพี่เพิ่นปลูกยงปลูกหญ้าไว้เลย เตรียมพร้อมในการเลี้ยงเลยครับ หญ้าแพงกุหลาบครับ ครับ มาเบิ่งคอกนี้ครับบัน
สมบักกาเลียด
อันนี้กะ
มือนี้หาเดือนกว่าแล้วเนี่ยยกมึงแล้ว
โอ้
ตรวจสอบแล้วหัวมันตรวจสอบแล้ว
อันนี้ผสมกาเลสนะครับ เค เอฟ หกแปดอ่าแต่ผมจำว่าผิดนะ แยกเพศเพิ่มเหรอ อ๋อตัวนี้ผมสมซีไว้ อ๋อ งัวคนคืองามมาแค่ อ๋อผมพี่น้องมาใกล้ๆครับพี่น้อง เนื้อหนังค่าคักขนาดเลยครับ โอ้ย ตัวนี้เปิดวะครับนี่ อ๋อตัวนี้งัวเปิดเนาะไปเบิ้งลูกเนาะแยกเพศซี่ไว้เนาะ ไปไปเบิ้งตัวเปิดครับบ้านนี้พาพี่น้องสนใจนะ โอ้นี่ครับพี่น้อง อ่า โอ้พี่น้องครับงามเลยครับงัวครับ ตัวแม่เบิดว่าครับนี่ นี่ตัวแม่ไอ้งัวสิบสี่เดือน
ข้าวเหนียวใส่แกบมาเทศที่ไหนจอย
อ๋อ งัวงามมากเลยนะพี่น้องเขาเบิ้ง โอ้ย น้อง งัวเพิ่นไหม
เรื่องอย่างไว้เว้ามา
แดงเบาๆเลยครับ ลูกซี่ไว้ทั้งคู่เลยครับนี่ครับ โอ้ครับพี่น้องแดงครับแดงดีครับ
เนี่ยนังดีโพด
โอ้ยเนื้อหนังมาเต็มเลย หูหูทุกตัวครับงัวอยู่นี่ครับ
มินนี่ มินนี่
นี่มินนี่บ่นี่
เออมิน
น้องมินนี่บ่นี่
มินนี่
อันนี้ก็ซ้ำกันบ่สิบสี่เดือนนั่นกันบ่
ครับ
โอ
ทำกันเกิด้เกิดเดือนเดียวกัน
เปิดเปิดเท่าไรครับหรือว่าซ้ำกันหรือว่าจังไดผู้ใดไปจังไดบอกผมแน่นี่เพื่อ
จอยจอย
เพื่อพี่น้องเขาสนใจ
เออจำได้เลยจำ
ตัวตัวนี้เปิดสิบสี่บ่ครับต่อรองได้เนาะ ซี วาย สิบสี่เดือนแต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สิบสามต่อรองได้ ครับ โอ้ยงัวงามมีหลีเลยครับพี่น้องครับใครสนใจเขามาเบิ้งเลยครับอยู่บ้านหนองขวานครับอำเภอม่วงสามสิบครับ
บ้าน บ้านเขาโรมันบ้านที่ใส่ไป
บ้านเสาโรมันครับ ถามถามผู้ใดก็ฮู้ครับ บ้านนี้เพื่อพี่น้องสนใจครับสิติดต่อจังไดครับมีเบอร์โทรป่ะครับ อ่าให้เบอร์โทรผมครับ
ศูนย์ ศูนย์แปดหก
ครับผม
สองห้าหนึ่ง
สองหาหนึ่ง
หกห้าแปดแปด
หกห้าแปดแปดโอเคครับไอเบอร์โทรเดี๋ยวผมสิขึ้นไว้ในคลิปด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจสามารถโทรมาได้เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเรื่องราคาเดี๋ยวผมสิใส่อีกเทื่อนึง สามารถต่อรองได้ อุ้ยงัวงามครับ
นี่นะยางเปา
ครับนี่นี่อังเปานั่นมินนี่ มินนี่นี่เปิดไว้สิบสาม อ่าอังเปาเปิดไว้สิบสี่
คุยกันได้
ครับต่อรองคุยกันได้สนใจอีหลีก็มาเบิ้งบ่สนใจก็มาเบิ้งได้มาสอบถามราคาได้ อุ้ยงัวงามครับ พี่น้องครับพี่น้องเบิ้งเต็มที่เลยครับงัวเป็นงามอีหลีครับ โอ้ย อ่า สั้นมื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับพี่น้องครับการผู้ใดสนใจงัวก็โทรมาสอบถามเลยนะครับเด้อ ผู้ใด ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับเด้อเพื่อติดตามชมคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ